ทักทายแล้วสวัสดีค่ะ
เป็นคนที่รักเธอ
จ้า
หมดใจ
รอส่งได้มาก
ฉันยัง ได้แต่คิดถึ
พี่บุ๋มทำไมอ่ะคะ
งเธอเรื่อยไป
พี่บุ๋มลอยเหรอ
ฉันมองรูปถ่าย
อะไร
ขอบคุณค่ะ
ที่เราชิดไกล
ขอบคุณค่ะ
อยู่ทุกวัน
กดใจให้หนูหน่อยนะคะทุกคน
ฉันยังรอคอยให้เธอ
โกรันสนใจร้องสักเพลงไหมครับคุณโกรันครับ
กลับ
ไม่เอา
มา
ไม่เอา
ขอบคุณ
ฉันยังกาบอก
ผมไม่ส่องคุณอยู่คุณร้องบ่อยนะปกติอะ
ถึงทุกคืนวัน
ร้องบ่อยค่ะ
แต่วันนี้ไม่ร้อง
เพราะคำเดียวระยะทาง
ฟังพี่แจ๊ดร้องพี่แจ๊ดมีไมค์หนูไม่มีไมค์
ที่เราต่อกัน
ทาปากแดงแล้วจะออกไปเที่ยวไหนหรือเปล่า
เรา ละ
ไม่ไปค่ะ
คุณค่ะคุณ
ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย
บ้านอยู่กับ พี่บังทำงานหนัก <laughs> เอ้าทำไมไม่ได้ยินเสียงพี่แจ๊ด
ไอ้แจ็คทำไมเสียหาย
ทำไมไม่ได้ยินเสียงอะ
ไอ้แจ็คเสียหายแจ็ค เสีย
เสียงหายไม่ได้
ไอ้แจ็คเสียหาย
ทำไมเสียงหาย เขา
ไอ้แจ็ค เสียหายอ่ะ
ไม่ได้ยินเสียงไม่ได้ยินเสียง
ได้ยินแล้วค่ะ
มาแล้ว
โอเค
ออกมายังไง
สวัสดีพี่แจ็คอีกรอบนะคะ ข้าวมันค้างไหมคะทุกคน
แจ็คนี่น้องแบมบูกับโกรันนะ
อุ้ย มันค้างไหมคะทุกคน
แจ็ค
พี่แจ๊คคะ
มึงค้างไอ้แจ็ค
โอเค
ไอ้แจ็ค
อ๋อไม่เน็ตไม่ดี
แจ็ค
อุ้ยคุณยำแดง
ไปเลยเหรอ
ขอบคุณค่ะน้องจากดาราคนดัง
เพื่อนมาแล้วเพื่อน
ไปไหน
พี่แจ๊คจะคลอดน้องเดือนไหนคะ
แจ็คมันไม่คลอดน้องแฟนเขาคลอด
ก็นั่นแหละ
กรกฎาลูก
กรกฎา
กรกฎา
ภรรยา ภรรยาบอกว่ากรกฎาครับประมาณกรกฎาแล้วก็ เดี๋ยวพี่นิกกี้น่ารักมากพี่นิกกี้บอกว่าให้แบบแจ็คเป็นตัวอย่างคุณพ่อดีเด่นอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบว่าพี่แบบ ตอนนี้แบบ ภรรยากับลูกอย่างเดียวอะไรอย่างนี้
อ๋อ
ตั้งใจ
เก่งมากขอให้
ตั้งใจทำงานมากเพื่อ
น้องชื่อ
ร้าน
ภรรยา
อะไรเหรอคะพี่แจ็
คาเฟ่พี่แจ็ค
ค
ปังปัง
อะไรนะลูก
น้องชื่ออะไรเหรอคะพี่แจ็ค
น้องชื่อคากิครับ
คากิ
พี่
ใช่ใช่คากิคากิเพราะว่า
จริงเหรอเพื่อน
เป็นเป็น
น่ารักมากเลยคากิ
เป็นแบบภาษาญี่ปุ่นแปลว่ากุญแจกุญแจ
คุณแจ
อืม
เอาเหรอคากิมันไม่ใช่ขาหมูเพื่อน
ขาหมู
เอาไว้ล็อกความลับระหว่างพี่แจ็คกับพี่ใบหม่อน
ถ้าภาษา ถ้าภาษาจีนคือขาหมูแต่ถ้าภาษาญี่ปุ่นเป็นกุญแจ
อ๋อคุณแจ
อ่า
ใช่ใช่เพราะว่าอยู่นู่น
อยู่ไหนคะ
อยู่แบบตอนไปถ่ายญี่ปุ่นก็แบบ
อ๋อ
หมายถึง
อ๋อ
พี่แจ็คเป็นคนตั้งเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่
พี่แจ็คเป็นคนตั้งชื่อเหรอคะ
อะไรนะครับ ภรรยาตั้งครับภรรยาตั้ง
อ๋อภรรยาพี่แจ็ค ชื่อน่ารักมีคนบอกว่าชื่ออร่อยเลย
ใช่
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
<laughs> แล้วนี่รู้จักพี่นิกกี้ได้ยังไงครับเนี่ยรู้จักพี่นิกกี้ได้ยังไงครับ
เผอิญว่าพี่เบียร์ลากเข้ามา PK ด้วยค่ะเลยได้รู้จักกับพี่นิกกี้
อ๋อแล้วมีแบบมีคุยอะไรกับพี่นิกกี้บ้างทำไมถึงชอบในความน่ารักของพี่นิกกี้เขาครับ
อ๋อ
ไม่มึงกูเคยเจอน้องเขาครั้งเดียว
เคย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ครั้งเดียวค่ะ
อ๋อครั้งเดียว
แต่พี่นิกกี้ก็น่ารักค่ะติดตามอยู่
อ๋อ
พี่แจ็คก็น่ารักเช่นกัน
แล้วตอนพี่เขาแบบ เขาเมาแล้วเขาแบบ ซึมเศร้าหรือแบบนอยเงี้ยแบบเป็นห่วงไหมเป็นห่วงไหม
เป็นห่วงอยู่เสมอค่ะเป็นห่วงห่างอยู่ห่างๆอย่างห่วงห่วง
เออ
พูดไปเรื่อยแล้วมึง
พูดเป็น
โอ้ ขยันพูด
พี่แจ็คร้องเพลงต่อไหม พี่แจ็ค
ร้องเพลงดีกว่า
อะไรนะครับ
ร้องเพลงต่อไหม
ร้องเพลงดีกว่า
อ๋อเพลงนะเอาเพลงอะไรเพลงอะไรเพลงอะไร
เอาเพลงอะไรครับเอาเพลงอะไรครับ
เพลงโตไหมโตศักดิ์สิทธิ์ไหมรักเธอไหม
ได้ครับผม
เป็นโนนะเป็นโนนะเพลงเกี่ยวกับเป็นโนนะ
ได้ค่ะ
ได้ครับ
แล้ว
ได้หนักหนัก
หนักอะไรครับโกรันทำไมพูดหนักครับนิกกี้
คะ เขาบอกว่า
โกรันพูดหนักคืออะไรครับ
หนักแล้วพี่แจ็ค <laughs> เป็นคนพิมพ์มา
ว่า ไอ้แจ็คมั่วไปหมดแล้ว
อย่าให้ อะไรอ่ะ
มึงมั่วไปหมดเลยไอ้แจ็ค
สวัสดีค่ะทุก
มึงเอาเพลง
คน
ตกลงมึงเอาเพลงอะไรเนี่ยมึงเอาเพลงอะไรเนี่ยกูงงแล้วเนี่ย
ขอบคุณค่ะ พี่เจ
มั่วมึง
ขอบคุณค่ะพี่บัวขอบคุณ
พูดไปเรื่อยมั่วไปหมด
ชนะชนะ
พูดไม่
แจ็คเดี๋ยว
เอาเพลงอะไรเอา
สนใจอะไร
ไว้
เพลงอะไร
ทั้งนั้น
ว้า
ขอไปเยี่ยมน้องนะ
เอาเพลงอะไรเพลงนี้ไหมเอาเพลงนี้นะ
โอ้ย
ได้ค่ะได้เลยค่ะพี่แจ๊คหนูอยากฟังหนูอยากฟัง
อ่า
เอาอะไรให้นิกกี้เลือกก่อนให้นิกกี้เป็นคนเลือกนิกกี้เลือกอะไรเพลงอะไรครับ
แล้วแต่เพื่อนครับ
แล้วมีคนพิมพ์เพลงสองรักคืออะไรเอาเพลงสองรักหรือว่าเอายังไง
สองรักหรือเปล่าครับ
สองรัก
ขอบคุณค่ะ โอ้ยพี่นี่มาสวัสดีค่ะ
เอาเปียโนเอาเพลงเปียโนดีกว่าที่มีเปียโนอ่ะจบ
ใครได้เมาส์เหรอ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวตั้งใจร้องให้เลย คุณ
พี่เบือขอบคุณค่ะ
แบบอมยิ้มอย่างเดียว
พี่เบือขอบคุณค่ะพี่พีเจขอบคุณค่ะ
สู้สู้ ขอบคุณนะคะทุก
ไหนมา
ไม่ต้องกลัวว่าฉัน
นักร้องสายค่ะ
เป็น
ใคร
แต่พอนะคะทุกคน
อะไรนะฮะ อะไรนะโกรัน
ขอไม่ใช่
อะไรนะคะ
หนูพูดว่าอะไรนะ
เปล่า หนูตอบ FC
อ๋อ
รันไม่ฟังเพลงเลยไอ้แจ็ค
โกรันเป็นอะไรไม่ทำไมฟังเพลงนี้ไม่ได้เพราะอะไรครับ
ขอบคุณนะ ฟังได้ค่ะหนูชอบเพลงนี้ พี่โต
อ๋อหรือเอาเพลงอื่นไหมเพลงอะไรที่มันแบบ
ว่า
คะ
เอาเพลงอื่นไหมล่ะโกรันเอาเพลงอะไรถ้าสมมติถ้าโกรันเลือกได้เพลงหนึ่ง
ไม่เลือกค่ะ
เป็นไงไม่เลือกค่ะเป็นไง
เลือกเอาเพลง
เป็นไงไอ้แจ็คเป็นไง
เอาเพลง อะไรดีอะ เอาเพลงที่หนูจะไปร้องที่คอนเสิร์ตละกัน
เอาเพลงอะไรจ๊ะ
เออเอาเพลงอะไร
มีเพลงเอาสองเพลงค่ะอยากมีแฟนแล้วกับคนขี้หวงค่ะ
อ๋อ อยากมีแฟน
เอาได้ไหมคะ
ได้ไหมได้ไหม
เอาอยากมีแฟนแล้วดีกว่า
โอเคอยากมีแฟนแล้วโอเคได้ได้
ได้มา
โอเค ที่แม่งร้อนยิ่งหายเลยว่ะ
อยากมีแฟนแล้วนะครับ อยากมีแฟนแล้ว
ใช่
พี่เบียร์มานะครับคุณเบียร์มานะครับ
โอ้โหเป็นเรื่องแล้วพี่เบียร์สวัสดีครับ
เบียร์ใบหยกก็เอาไม่อยู่นะครับตอนนี้ฉุดไม่อยู่นะครับเบียร์ใบหยกนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่เบียร์มา
คุณเบียร์
PK อีกตาหนึ่ง ย้ายทีมไหมร้านย้ายทีมไหมหรืออยู่ทีมเดิม
หนูได้หมดเลยค่ะ
อ๋อโอเค
โอเค
อ้าวไม่ย้ายเหรอ
พิงค์สวัสดีน้องพิงค์แจ็คพิงค์มาเพื่อนไปหมดอ่ะ
พิงสวัสดีน้อง
กด
พิงค์
พิง
แล้วค่ะกดแล้ว
สวัสดี
พิง
ค่ะ
พิงค์สวัสดีน้อง
ขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ เฮ้ยเพลงนี้น่ารัก
โกรันร้องหน่อยโกรันร้องหน่อย
ลาร้องหน่อยลาน
โดย
ซ้อมหน่อยซ้อมหน่อยเดี๋ยวไปร้องคอนเสิร์ตนะ
ได้
อุ้ยเกือบ200,000จ้า
ไปแล้วป้าพี่แจ๊ค
โกรัน
ใกล้ท่อนฮุกแล้ว
อ้าวเปิดตอนใกล้ทันทุกเหรอ
ใช่
อ๋อ พี่นะสวัสดีค่ะ ขึ้นให้หน่อยได้ไหมมันกระตุกอ่ะ มันอยู่ตรงไหนแล้วอ่ะ
เดี๋ยวนะลูกแป๊บนึงนะ
มันกระตุกอ่ะพี่แจ๊ค
มากกว่านี้
ไป
อยากมีแฟนแล้ว
อยากมีแฟนแล้ วสักทีอยากมีแฟนแล้วสักทีอยากมีแฟนแล้วสักทีอยากมีแฟนแล้วเธอเป็นคนต้องคงดี มันไม่น่าจะตรงกันแน่เลยหนูว่ามันเหลื่อม
มันโดนตีมันแบบคีย์ไม่เข้าไม่เข้าเอาเพลงอื่นเพลงอื่นเพลงอันนี้เพลงน้องจะไปร้องใช่ไหม
ใช
เพลง่ เอาเพลงอะไรรันเพลงอะไร
แต่หนูเปิดของหนู เพราะว่า
นี่ครับ
อืม
มันไอ้นี่ด้วยมันแหลก
โอเคงั้นเดี๋ยวเราฟังสาวๆร้องเพลงดีกว่าไหมเพื่อน
ดีกว่าดีกว่าดีกว่าเพราะว่าผมเจ็บคอแล้ว
เออเพลง
แล้วก็เดี๋ยวเชิญคุณเบียร์เข้ามานะคุณเบียร์นะ
ใช่ครับเดี๋ยวเชิญคุณเบียร์เข้ามาเลยครับ
พี่เบียร์ให้หนูออกไหมคะแล้วเดี๋ยวให้พี่เบียร์เข้า
อ๋อไม่ เป็นไรน้องยังไม่จบเลยพีเค
ไม่เป็นไร
อ่า
สบายจ้ะ
อ๋อมันต้องออก ให้ผมออกไหมเพื่อนหรือว่ามันเต็มยัง
ไม่เป็นไรเพื่อนอยู่ด้วยกันครับ
มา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 ไม่
ไปค่ะ โอ้ คุณและคุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ฉันนั้นสตันอยู่ตรงนี้
นี่เป็นไง
คุณและคุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ฉันนั้นเป็นอยู่นาที
ทำฉันอุ้ยขอบคุณค่ะ เย้
คุณและคุณและคุณเท่านั้น
ลิปซิงนะ
รู้ว่าคุณยังโสดอยู่ไหมโสดไหมคะ คุณและคุณและคุณน่ารักกันกว่าใคร
พี่ค่ะ
ฉันอยู่คนเดียวมากันมาหลายปี
พี่ขอบคุณค่ะ
ถ้ามีคุณมาอยู่
คุณดูด้วย
กันก็ดี ว่ามันจะยิ่งดีจากเรา
คุณพี่ขอบคุณค่ะ
กันมากกว่านี้ อยากมีแฟนแล้วสักทีอยากมีแฟนแล้วสักที
คุณพี่ขอบคุณค่ะ
อยากมีแฟนแล้วเธอเป็นคนคนดี
คุณแพทย์สวัสดีค่ะ
แล้วสักทีอยากมีแฟนแล้วสักทีอยากมีแฟนแล้
คุณเกรซ
วสักทีอยากมีแฟนถ้าเป็นคุณก็คงดี โอ้ยพี่เพื่อนขอบคุณค่ะ ว่าคุณยังโสดอยู่ไหม
เดี๋ยวก่อน
คุณและคุณและคุณจะ
อุ้ยขอบคุณคุณดูจะ400ค่ะทุกคนขอบคุณนะ
คนเดียวมากันน่ารักดี
คุณกดใจ200,000ละ
อ้าวคุณเขาต้องถือป้ายไฟแล้ว
ข้างบนไอ้ข้างบนคืออะไรอ่ะข้างบนตัวเลขข้างบนคืออะไรอ่ะ
น้องบอมชอบสี
เป็นคะแนนครับเพื่อนรัก
คะแนนค่ะตอนนี้ฝั่งพี่แจ็คกับพี่นิกกี้แซงอยู่
อยากมีแฟนแล้วสักทีอยากมีแฟนแล้
วันสุด
วสักทีอยากมีแฟนแล้วเธอเป็นคนรักคนดีอยากมีแฟนแล้วสักทีอยากมีแฟนแล้ว อยากมีแฟนแล้วสักทีอยากมีแฟนแล้วเธอเป็นคนก็คงดี ต้องไปกินข้าวคนเดียวต้องกินก๋วยเตี๋ยวคนเดียว
นี่
ก็อ่างวางจริงเชียว
นี่ นี่ นี่ไง
สวัสดีค่ะทุกคน
นี่นี่
ถูกสเปคเพียวๆตะยอ
นี่
โอกูดีพี่กูสวัสดี
นี่นี่เป็นไงนี่นี่แจ็คเป็นไง
เหมาะเหมาะ
นี่หมอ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 เป็นไงหมอหมอ
เหลืออีก 20
ถ้ามีคนมาอยู่ด้วยกันก็ดี มันจะยิ่งดีถ้าหากเรารู้จักกันมากกว่านี้
ไม่ใช่ขอจอให้หน่อยค่ะขอบคุณค่ะเสื้อผมน่ารักมากขอบคุณค่ะ
อยากมีแฟนแล้วสักทีอยากมีแฟนแล้วสักทีอยากมีแฟนแล้วเธอเป็นคนก็คงดีอยากมีแฟนแล้ว
อยากมีแฟน
ใครส่งอะไรมา
เพื่อขอบคุณค่ะ
โอ้ขอบคุณครับใครส่งอะไรมาครับเนี่ยผมครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณนะครับเครื่องบินขอบคุณครับพี่
จะเป็นคนก็คงดี
สไมลิ่งโอ้ขอบคุณครับลูกพี่
มีเชื่อไหมช่องนี้
อยากมีแฟนอยากมีแฟน
กดใจให้น้องหน่อยนะคะ
นี่อยากมีแฟนอยากมีแฟนเป็นไงแจ็คอยากมีแฟน
ช่วยกดใจให้น้องหน่อย
อยากมีแฟนเป็นไงอยากมีแฟนนี่อยากมีแฟนเป็นไง
โอ้ยพี่เผือกขอบคุณค่ะ
ด้อมเกมอยู่
พี่เผือกขอบคุณค่ะ
ได้จ้าสาวๆ thank you นะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่แจ๊คสวัสดีค่ะ
รันแล้ว รันไปโชว์เพลงวันไหนอะน้อง
สวัสดีพี่พีเจนะคะขอบคุณนะคะพี่นายนายพี่ยังแมนคุณเก๋ขอบคุณค่ะ อ๋อ
25นี้ค่ะ
โอเคได้จ้าแบมบูรันบ๊ายบายนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะพี่แจ๊คสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายค่ะ
โชคดีน้องโชคดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
แจ็ค
ครับ
อยู่กับผมก่อนนะเดี๋ยวเชิญพี่เบียร์ก่อน
ได้เลยครับสบายมากครับ อ๋อเขาก็จะมีเชิญอ๋อเพื่อนก็จะเชิญอย่างนี้เรื่อยๆเหรอ
ใช่ครับแบมบูเจอกันนะจ๊ะ จ้าเจอกันจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายคุยกันก่อน ไม่เอาเพื่อนไม่เป็นไรผมชอบคุยกับ FC
อ๋อโอเคได้เลยบอกให้ผมทำอะไรบอกได้เลย
นะ ได้ครับ FC ผมน่ารักมากครับ FC ครับเราสนุกสนุกเฉยๆนะครับเราห้ามว่าผู้หญิงนะครับ ลูกพี่
ฮัลโหล
สวัสดีครับพี่เบียร์ พี่เบียร์ทำอะไรอะ
ได้ข่าวว่าเกมเหรอครับ เอาหัวเราะชอบใจชอบใจเอาชอบใจ ไอ้แจ็คลูกพี่มึงฉุดไม่อยู่แล้วนะลูกพี่มึงหนักแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
ลูกพี่มึงหนักมากแล้วตอนเนี้ย
เกมเหรอเกมเหรอ
ลูกพี่มึง
ไอ้แจ็ค ไอ้แจ็คเป็นไง
ก็ตอนนี้ประคองพี่ไม่กล้าไปยุ่งอะไรลูกจะคลอดไม่กล้าทำอะไรไม่ดีครับ
แล้วถ้าไปบ่อนไปญี่ปุ่นล่ะ5 วัน
ฮะ ไม่มี ไม่มี
เดี๋ยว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 เอางี้เราต้องคุยก่อนเราแก๊งเสื้อดำ วันนี้นะเดี๋ยวเราจะเชิญน้องๆมาคุยด้วยเป็นน้องๆนุ่งน้องนุ่งน้องนุ่ง
น้องคือน้องจริงๆคือเอา
พี่น้อง
น้องน้องเลยน้องนุ่ง
ง่ายๆเดี๋ยวคุยก่อนนะครับพี่เบียร์ก็มีภรรยาแจ็คก็มีภรรยาผมก็มีคนคุยแล้วเพราะฉะนั้นผู้หญิงที่จะเข้ามาคือไม่มีที่เราจะเข้าไปยุ่งหรือเข้าไปจีบถูกไหมครับ
ไม่มีไม่มีไม่มี
โอเคงั้นพี่เบียร์เป็นคนเชิญดีกว่าครับ
ให้พี่เชิญเหรอ
ดีกว่าครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะหาแป๊บนึงโอเค ตื่นเต้นปะ
น้องสวัสดีจ้า
เออ
พี่นิกกี้ค่ะ
เฮ้ยน้องพี่มีคนคุยแล้ว
น้อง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 
มีคนคุยแล้วกระต่ายน้องรัก
กระกระต่ายกระต่าย พี่
หนูชื่อกระต่าย
พี่มีเมียละแล้วก็นิกกี้ก็มีคนคุยละส่วนพี่แจ็คก็มีเมียละเราเป็นน้องเนาะ
เป็นพี่น้องกันเค
เป็นน้อง ได้กระต่ายน้องรักไม่เป็นไรพี่ก็คิดเหมือนเองเหมือนน้องชายคนหนึ่งอะ
หนูเป็นผู้หญิง
เออแต่ว่าพี่มีคนคุยแล้วไงเองก็เหมือนน้องพี่อะ
โอเค
เดี๋ยวเต้นแล้ว
ครับ
เดี๋ยว PK แล้วเต้นแล้วน้องเขาจะเรียกชื่อให้
อุ้ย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 ได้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 เดี๋ยวผมอยู่กับแจ็ค
เรียกพี่แจ็คหน่อยได้พี่แจ็คค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เป็นเรื่องแล้ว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 เป็นเรื่อง
สวัสดีลูก
เป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้ว
หนูเป็นน้องของพี่นะ
เฮ้ยสวัสดีกระต่ายเว้ย
หลังบ้านไม่ได้อะไรกับหนูหนูไม่ได้หัวแตกใช่ปะ
เองเต้นเต็มที่เลย
เอง
เพลงอะไร
เอาง่ายๆพี่ก็เหมือนพี่ชายเองอะ
ได้พี่นิกกี้
เออไหนเรียกชื่อพี่หน่อยสิ
แป๊บนึงกินน้ำก่อน
กินน้ำก่อนด้วย
คนนี้แหละเมื่อคืนพี่เบียร์ปิดหนีเลยเกือบเกมใช่ไหม
พี่นิกกี้ค่ะ ไหน ทำไมอ่ะ
เอาพี่แจ็ค พี่แจ็คบ้างพี่แจ็คแฟนฉันบ้างอะ
ใจเย็นใจเย็นนะใจเย็น
พี่แจ็คแฟนฉันค่ะ
ใจเย็นใจเย็น
เองเต้นแล้วเองเปิดเองเต้นแล้วเองเปิดเพลงเองเต้นแล้วเรียกชื่อพวกพี่ได้ไหม
ได้เพลงอะไรอ่ะเพลงอะไรคะ
เพลงอะไรก็ได้เอาที่กระต่ายน้องรัก อยากเปิดเลย
ได้เลยค่ะ เพลงอะไรอ่ะ
เฮ้ยกระต่ายเองเคยโดนมีดบาดปะวะ
เคย
ขอโดนเสียงโดนมีดบาดหน่อยหนึ่งที
โอ๊ย
มีดบาดสองที
ไอ้แจ็ค
โอ๊ยโอ๊ย
พี่เบียร์นะพี่เบียร์
มีดบาดห้าที
มึงดู
โอ๊ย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 
ไอ้แจ็ค ไอ้แจ็คลูกพี่มึงไปใหญ่แล้วนะ
ผมร้อง <laughs> เพลงเหมือนเดิมได้ไหม
โอ๊ยอ๋อยัง
เต้นไปเต้นไป
โอ้ยร้อน
อ๋อเมลอนเหรอคะ
อ่ะไม่ต้องก็ได้
ได้เลยค่ะพี่บูค่ะอุ้ยขอบคุณนะคะพี่อ๋องขอบคุณครับ เมลอนเหรอ
ใคร ใครเข้ามาไปส่งหัวใจให้น้องด้วยเอา
อุ้ยพี่ขอบคุณนะคะ หนัก หนักแล้วพี่เขาว่าพี่เบียร์เนี่ย เมลอนนะ
เออ
โอ้ยผู้บริหารใบหยกหนักแล้ว
ไม่ไม่ไม่
โอ้ยขอบคุณนะคะพี่ค่ะ
อันนี้มันน้องนุ่งน้องนุ่ง
พี่ขอบคุณครับ
น้องน้องเสียงน้องเป็นอะไรอ่ะ
น้องนุ่ง <laughs>
แม่หนูน่าจะทำบุญกับนกหวีดเยอะไปหน่อย อ่ะโอ้ยขอบคุณนะคะพี่ค่ะโอ้โอ้ my god โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณนะคะ
เพลงก่อน ไอแจ็คเขานั่งสมาธิอยู่
ตั้งสมาธิพี่
อ๋อพี่แจ็คนั่งสมาธิโอเค
ใจเย็นนะลูกเอ้ย น้อง พี่ไหวลูกกูจะคลอดแล้ว
อีกนิดค่ะ นิดนึงค่ะพี่ค่ะ
น้องเอ้ย น้อง ถ้าน้องไม่หยุด
จะบินแล้วนะพี่อีก20วิสุดท้ายค่ะ
น้อง น้อง
มีบาทโอ้ย พี่แกสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
นั่ง
อุ้ยจบพอดีเลยอ่ะ
ขอบคุณมากลูก
อุ้ยจบพอดีเลยอ่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับกระต่ายน้องรัก
ครับ
พี่แจ็คนั่งสมาธิอะ
นั่งสมาธิก่อนอันตราย
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ได้น้องสู้ๆน้อง
น่ารักมากกระต่ายเก่งมากพี่ชื่นชมหนูนะ
จริงเหรอ ไม่เขาชมหนู
ใช่เพราะ
อยากเกิดมาขี้เหร่จริง เขาชมหนูอะ พี่เขาชมหนู
ไอ้แจ็ค แบบกระต่ายเดี๋ยวต้องพาไปเจอป๋องนะ
ใช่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 
อ๋อคุณป๋องชอบ
ต้อง
พี่
คุณป๋
พาไปเจอ
ค่ะหน้า
องชอบ
ป๋อง
ค้างยาวๆหน่อย ยาวๆไปก่อนยังบาดอีกเหรอ
กระต่ายเดี๋ยวพี่เชิญน้องออกรายการนะออกกับพ่อป๋องนะ
บินทำไง
น้องนะ
ไม่แต่ป๋องเพิ่งหอบลูกเพิ่งหอบลูกเมียเพิ่งหอบลูกหนีนะ
เมียเพิ่งหอบลูกออกจากบ้าน
ถามชื่อไม่ได้ พี่ห้องบิน ดังแน่ดังแบบไหน หมายถึงเสียงหนูนะ
เปีย เอ้ยพี่บอกกระต่ายขอบคุณนะจ๊ะ
ยินดีค่ะยินดีค่ะพี่นิกกี้ค่ะ
จ้าแล้วเดี๋ยว ว่าไงจ๊ะ
ยินดีค่ะ
ได้จ้าแล้วเดี๋ยวพี่ติดต่อน้องออกรายการนะจ๊ะ
ได้ค่ะ
โอเคจ้ากระต่าย อวยพรพี่แจ็คหน่อยสิพี่แจ็คกำลังจะมีลูกแล้ว
จริงเหรอ
อวยพรแบบเต้นเต้นเต้นแล้วอวยพรได้ไหม
ใจเย็นใจเย็น
ไม่
เต้นแล้วอวยพรพี่แจ็คได้ไหม
จะอวยพรยังไง ขอได้
เอาสั้นๆเอาไม่ต้องเปิดเพลงเอาสั้นๆร้องไปด้วยแล้วอวยพรพี่แจ็คไปด้วยอะ
ลองอะไรอ่ะ
อะไรก็ได้เลยโอ้ยขอให้พี่ลูกพี่แจ็คมีความสุขนะอยู่ตรงเนี้ยแข็งแรงนะ
พี่แจ็ค
ขอให้พี่แจงลูกดกดก ขอให้ลูกพี่แจงแข็งแรง อ๋อโลตัสโอ้โลตัส พี่เบียร์โลตัสเป็นเหตุไงเดี๋ยววันนี้เราเปิดโลตัสให้พี่นิกกี้กับพี่แจ็คแป๊บหนึ่ง
ฮะ ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วเดี๋ยวกูหัวแตกอีก
เอาไม่ไปโลตัสแล้วเหรอ
ไม่ไปแล้วเดี๋ยวว่ากันนะจ๊ะ
บ๊ายบายจ้ากระต่ายจ๋า
อยากไปโลตัส
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
จ้าน้อง
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับกระต่ายขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะพี่นิกกี้ขอบคุณค่ะพี่แจ็ค
ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
พี่เบียร์
กระต่าย เจอกันครับ
เชิญค่ะ
แลบลิ้นนะแจ็คแลบลิ้นนะ
ไม่ใช่แผลไอ แอร์แล้วปากแห้งครับ
ไอ้กระต่ายแล้วเองยังไม่ลงอีก
หนูขยันหนูเป็นเด็กขยันพี่เบียร์หนูสู้ชีวิต
ไม่เองลงนี่แล้วจะเอาคนอื่นขึ้นมาแทน
เอ้า ไม่บอกหนูอ่ะ
ก็เนี่ยบอกแล้วเนี่ย
แป๊บนึงนะคะพี่ทำไงอ่ะ มันเอาอันนี้ออกยังไงอุ้ยออกได้แล้วแป๊บนึง
ทำไง
โอ้โห
โอ้ย
โลกโลก TikTok เป็นอย่างนี้เหรอเพื่อน
โอ้โหเพื่อนผมก็อะไรกับคุณเบียร์แต่ว่าผมก็นานๆเล่นทีแต่ลูกพี่เล่นทุกวัน
เฮ้ยนานทีมกัน
เออนานๆทีนะลูกพี่